สวัสดีจ้า วันนี้พี่ติ๊กว่าจะต้มฟัก นี้หมูบด พี่ติ๊กก็หมัก สามเกลอไว้แล้วซีอิ๊วขาว เกลือนิดนึง น้ำมันหอย มาขยำให้เข้ากัน พี่ติ๊กก็จะใส่กุ้งแห้ง กุ้งแห้งแช่น้ำล้างให้สะอาด ซุปก้อนรสหมูสัก2ก้อน ล้างมือแล้วนะ ติ๊กก็จะปั้นเป็นก้อนๆที่จริงจะใส่ต้มใส่กระดูกหมูพี่ติ๊กไม่มี มีอะไรก็ใส่ได้เนาะ ใส่ฟัก ฟักพี่ติ๊กปลูกเอง พี่ติ๊กก็ตุ๋นให้เขาเปื่อย ฟักเปื่อยแล้ว ชิมเรียบร้อยแล้ว พี่ติ๊กก็จะโรยต้นหอมลงไป เสร็จแล้ว มาจ้า มาจ้า ต้มฟักร้อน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 